การใช้สูตร if ในการตัดเกรด เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้เราหาผลรวมของคะแนนนักเรียนก่อนค่ะ โดยเราจะใช้สูตรเท่ากับ sum เมื่อเราพิมพ์สูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกลาก Copy คะแนนที่เราต้องการคำนวณได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกลากเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด Enter ค่ะ คะแนนผลรวมของนักเรียนคนนั้นก็จะปรากฏขึ้นค่ะ เมื่อเรากด Enter แล้วนะคะ ให้เราคลิก Copy ลากสูตรลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเราหาผลรวมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการคำนวณเกรดของนักเรียนค่ะ โดยเราจะใช้สูตรนะคะ เท่ากับ if ก็จะขึ้นวงเล็บมาให้เราเหมือนเดิมค่ะ ให้เราคลิกไปที่คะแนนรวมของนักเรียนนะคะ ซึ่งคะแนนรวมของนักเรียนนะคะจะอยู่ในช่อง I4 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่เครื่องหมายมากกว่า หรือเท่ากับนะคะ จำนวนคะแนนนะคะ 80 ค่ะ และใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ พร้อมใส่เครื่องหมายนะคะ ฟันหนูนะคะ ใส่เกรดลงไปค่ะ ซึ่ง 80 นะคะ ก็คือเกรด A นั่นเองค่ะ ให้เราใส่สูตรแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น if นะคะ คลิกที่คะแนนรวมเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือ I4 มากกว่าหรือเท่ากับ ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นคะแนน 70 คะแนนค่ะ ซึ่ง 70 คะแนนนี้นะคะ เราจะให้เป็นเกรด B ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการ if เหมือนเดิมค่ะ ใส่เครื่องหมายเดิมนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ ซึ่งเกรดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคะแนน 60 คะแนนค่ะ โดย 60 คะแนนนี้นะคะ จะเป็นเกรด C ค่ะ และ if สุดท้ายนะคะ จะอยู่ที่คะแนนนะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 50 ค่ะ ซึ่ง if สุดท้ายนี้นะคะ เราจะใส่เข้าไปทั้งหมด 2 เกรดค่ะ ก็คือเกรด D และ E ค่ะ เมื่อเราใส่เกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใส่วงเล็บทั้งหมด 4 วงเล็บด้วยกันค่ะ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด Enter ค่ะ เกรดก็จะขึ้นมาตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราได้เกรดแล้วนะคะ ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือคลิกไปที่เครื่องหมายบวกลาก Copy สูตรลงมาค่ะ ก็จะได้เกรดตามที่เราต้องการค่ะ